สวัสดีทุกคน สวัสดี หัวหน้าหวานฉี พวกเธอสองคนมาช้า สามสิบห้า วินาที หวานฉีเสียง อายุ สี่สิบ ปี สายลับอาวุโสของกลุ่มสงครามทหาร อาณาจักรมีหลุน ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ฝ่ายปฏิบัติการ ภาคใต้ระดับกลางของสวรรค์ ขออภัย หัวหน้าหวานฉี เฮ้ จริงหรือ หลังการประชุมกัปตันกุยมานจะลงโทษด้วยตัวเอง สำหรับการจัดการที่สำคัญขนาดนี้ นิกายศักดิ์สิทธิ์ผิงเทียนได้ส่งเด็กหญิงตัวเล็กๆสองคนที่อยู่ในระดับโลกมาเท่านั้น เป็นไปได้ไหมว่านิกายศักดิ์สิทธิ์ผิงเทียนไม่มีทหารที่สามารถต่อสู้ได้ตามที่ลือกัน กุยมานอายุ สี่สิบสอง ปี หัวหน้าปฏิบัติการครั้งที่สองระยะต้นของระดับสวรรค์ ศักดิ์ศรีของนิกายศักดิ์สิทธิ์ผิงเทียนจะต้องไม่ถูกให้เสื่อมเสีย ขอโทษเดี๋ยวนี้ซะ เธอจะทำอะไรฉันได้กัน ฟุบ ตัง ไอ้สารเลวเผ่าหมาป่า ฉันจะฆ่าแก นี่ เจ้าพวกขยะแห่งเผ่าแกะ เจ้าไม่เหมาะสมที่จะเป็นทาสด้วยซ้ำ หยุดซะ ฉันจะปล่อยให้พวกเธอต่อสู้ แต่เฉพาะในกรณีที่พวกเธออยู่ที่อื่น แต่นี่ว่าทำไมเราถึงมาอยู่ที่นี่กัน จงสำนึกไว้ซะ ฉันขอโทษผู้นำ ขออภัยด้วยท่านผู้นำ เอาล่ะ ในเมื่อทุกคนมากันครบแล้ว มาเริ่มต้นการประชุมกันดีกว่า ทุกคนนั่งลงก่อน ก่อนเริ่มการประชุมอย่างเป็นทางการ มีเรื่องด่วนที่ต้องหารือ ถั่วบาโบโปรดอธิบายให้ผู้อื่นทราบด้วย เอาล่ะ ฉัน ถั่วบาโบจะอธิบายให้ทุกคนฟังโดยย่อแล้วกัน บุคคลนี้คือกงซุนจ้านซานจากตระกูลกงซุน หัวหน้าบางคนอาจรู้จักหรือจำเธอได้ ก่อนหน้านี้เราจงใจปล่อยรายละเอียดของแผนผันตัวภาคใต้ให้สายลับของเราในกลุ่มสงครามทหารทราบ โดยมีจุดประสงค์เพื่อใช้เป็นเหยื่อ และคนที่ติดเหยื่อคือตระกูลกงซุน ผู้หญิงคนนี้จากตระกูลกงซุน คิดว่าเธอเป็นคนฉลาด แต่จึงจ้างแก๊งท้องถิ่นในเมืองหยงอันเพื่อติดตามและสอบสวนเรา แต่เธอคงไม่คาดคิดว่าคนที่เธอจ้างมานั้นจะได้รับการดูแลโดยกลุ่มของเราแล้ว เธอกำลังจะตกอยู่ในแผนการของเรา นั่นคือเหตุผลที่เราจะใช้โอกาสนี้ให้คนเทียนตูเพื่อกำจัดผู้หญิงคนนี้ที่พยายามทำลายแผนของเราซะ เขาหมายความว่าอย่างไร ตระกูลกงซุนเกี่ยวข้องกับเจ้าชายแห่งหยานโจวด้วยใช่ไหม พวกเขาไม่สอดคล้องกับอาณาจักรหมีหลุนหรอ ยิ่งไปกว่านั้น ฉันได้ยินมาว่าพวกเขามีโฮสต์แม่ทัพดวงดาวดาราที่เพิ่งตื่นขึ้นด้วย ขุนนางเก่าแก่เช่นตระกูลกงซุนและกลุ่มสงครามทหารต่างก็ขัดแย้งกัน กลุ่มสงครามทหารกำลังเป็นผู้นำการต่อสู้ในขณะที่ราชวงศ์ต่างแสวงหาความมั่นคง ลืมมันไปซะ หยุดพูดเถอะ ฉันไม่เข้าใจเรื่องนี้ แล้วเราอยู่ฝ่ายไหนกันแน่ล่ะ ตามคำแนะนำของรองผู้นำนิกาย เราสนับสนุนกลุ่มสงครามทหาร โอเค เข้าใจแล้ว ทุกคนเข้าใจแล้วใช่ไหม คราวนี้เราจะใช้คนเทียนตู เพื่อกำจัดกงซุนจ้านซานคนนี้ จากนั้นใช้สิ่งนี้เพื่อปลุกปั่นความเกลียดชังระหว่างฝ่ายราชวงศ์ที่นำโดยตระกูลกงซุนและอาณาจักรเทียนตู เพื่อสร้างการสนับสนุนด้านหลังที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นสำหรับแผนปฏิบัติการที่ครอบคลุมในอนาคตของกลุ่มสงครามทหาร ตระกูลกงซุนจ้านซานมีดวงดาราทั่วไปจำนวนมาก หากเราได้รับการสนับสนุนจากพวกเขา แผนสงครามทั้งหมดจะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น <laughs>